พลาหนึ่งตัวนะครับมีพลาสติกอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เราจะรู้เรื่องพวกนี้ไปทำไมนะครับ หลักๆเลยเนี่ยก็คือพลาสติกแต่ละชนิดมีคุณสมบัติแตกต่างกันเนาะแล้วก็บางอันโดนกาวได้ บางอันโดนสีไม่ติดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเรารู้ไว้เนี่ยมันก็เป็นผลดีนะครับสำหรับพลาสติกที่ใช้เป็นส่วนประกอบกันพลานะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าในกันพลาหนึ่งตัวของคุณเนี่ยใช้พลาสติกอะไรบ้างนะ ก็อย่างแรกไปดูที่กล่องได้นะครับ ตรง material นะครับเขาก็จะเขียนบอกไว้อยู่นะว่าในกล่องนี้นะครับใช้พลาสติกอะไรบ้างนะ แต่ถ้าคุณอยากรู้นะว่าส่วนประกอบแต่ละส่วนเนี่ยมันใช้พลาสติกอะไรนะครับ ก็ให้ไปดูที่ใบต่อนะครับ แผง runner นะครับ จะมีวงเล็บอยู่นะครับมันจะเขียนบอกอยู่นะ PS PP PE ABS อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเขียนวงเล็บไว้อยู่หมดเลย ผมจะเจาะลึกพลาสติกแต่ละตัวนะครับ เป็นคลิปแยกย่อยออกไปนะ คลิปนี้อาจจะพูดเร็วๆนะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ส่วนแรกนะครับก็คือส่วนโครงด้านนอกทั้งหมดนะครับ พวกเกราะอะไรด้านนอกเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น PS นะครับ Polystyrene นะครับ หลักๆเลยเนี่ยก็เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ก็เลยเป็นโครงสร้างด้านนอกทั้งหมดเลยนะครับ ของกันพลาของเรานั่นเองนะครับ ถัดมานะครับเป็นพลาสติกประเภท เอ บี เอส ครับ อะคริโลไนไตรบูทาดีอีนสไตรีนนะครับ ก็ เอ บี เอส เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นโครงสร้างนะครับที่อยู่ด้านในนะครับ ตัวไหนนะครับที่มีเป็นโครงเกราะด้านในนะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ เอ บี เอส ทั้งหมดเลยนะครับ ถัดมานะครับก็คือเป็นพลาสติก พี อี นะครับ พี อี เนี่ยมาจากโพลีเอทิลีนนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นส่วนที่มันจะคล้ายๆกับยางนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเอามาทำเป็นโพลีแคปนะครับ ซึ่งโพลีแคปเนี่ยก็คือไอ้พวก ball joint ข้อต่ออะไรต่างๆนะครับ จุดเด่นหลักของมันเนี่ยก็คืออ่อนนุ่มยืดหยุ่นได้นะครับ ดังนั้นเขาก็เลยเอามาทำเป็นข้อต่อเนาะ ซึ่งตัวใหม่ๆนะครับก็จะมีเทคโนโลยีใหม่นะที่เขาเลิกใช้โพลีแคปกันแล้วนะครับ แล้วก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ตัว พี อี แล้วนะครับ เพราะข้อเสียมันก็เยอะเหมือนกันนะ ถัดมานะครับเป็นพลาสติกประเภท พี พี นะครับโพลีโพรพิลีนนะครับ ซึ่ง พี พี เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเจอใน อาร์ จี หรือ เอ็ม จี ขึ้นไปนะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นส่วนของข้อต่อนะครับ ซึ่งกับตัว อาร์ จี ครับโครงสำเร็จด้านในเนี่ยก็จะเป็นตัวพลาสติก พี พี นะครับผสมกับ เอ บี เอส นั่นเองนะครับถัดมานะครับก็เป็นพลาสติกชนิดใหม่นะครับที่ Bandai เอามาใช้แทน พี อี นะครับก็คือ KPS นะครับซึ่ง KPS เนี่ยมีความยืดหยุ่นมากกว่า PS ปกตินะดังนั้นเขาก็เลยเอามาทำเป็นข้อต่อแทน พี อี นะครับคือมันมีความยืดหยุ่นนะครับแต่ว่ามันแข็งแรงกว่า พี อี นะครับและอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ พี วี ซี นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นชิ้นส่วนในการเอามาทำท่อนะครับหรือว่าพวกลวดต่างๆนะครับแล้วก็มีพลาสติกเคลือบนะครับพวกนี้ก็จะเป็น พี วี ซี ทั้งหมดเลยนะครับก็พลาสติกหลักๆนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าคุณอยากรู้ลึกกว่านี้นะก็กดติดตามได้นะผมจะเล่าในแต่ละตัวในคลิปถัดๆไปนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีของสะสมเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะกันดั้มนะซึ่งปัญหาของผมก็มีสองส่วนด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือผมจำไม่ได้นะว่าแต่ละตัวมันมูลค่าเท่าไหร่กับผมชอบ pre-order ซ้ำนะครับอยากเป็นหัวแถวบ้างเลยทำแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับชื่อว่า Gotchy เพื่อมาแก้ปัญหาของผมสามารถ add ตัวคอลเลกชันต่างๆของเราเนี่ยเข้าไปได้นะว่าตอนนี้เรามีตัวไหนแล้วบ้างนะครับมูลค่ามันเท่าไหร่ และก็จะสรุปยอดรวมมาให้กับเราด้วยนะครับสำหรับฟังก์ชัน Pre-order เนี่ยก็เมื่อเราไป Pre-order ตัวไหนมาแล้วเนี่ยเราก็ทำการบันทึกสิ่งที่เรา Pre-order เอาไว้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็น ราคาเท่าไหร่นะครับเราจ่ายแล้วไปเท่าไหร่นะครับและคงค้างเท่าไหร่ตอนนี้นะครับให้บริการทั้งหมดสามหมวดหมู่ด้วยกันนะครับได้แก่โมเดลกันดั้มนะครับมี Die-cast car นะก็อันสุดท้ายก็คือเป็น Art Toy นั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถทดลองใช้งาน Gotchy ได้ฟรีเลยนะครับโดยเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น Google Chrome หรือ Safari ทั้งบนมือถือแล้วก็บนคอมพิวเตอร์นะครับโดยการพิมพ์ว่า gotchy dot app ยังไงก็ขอฝาก Gotchy ไว้ด้วยนะครับ จัดการของสะสมของคุณได้ด้วย gotchy dot app ครับ PS วัสดุหลักในการทำกันพลาวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับสำหรับ PS นะครับก็คือ Polystyrene นะครับเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งนะที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกถาดพลาสติกกระมังขันน้ำอะไรพวกนี้นะครับทำจากพลาสติก PS หมดเลยเพียงแต่ว่ากันพลานะครับจะใช้พลาสติก PS แบบเกรดพิเศษนะชื่อว่า จี พี พี เอส นะครับซึ่ง PS นะครับเราจะมาใช้เป็นส่วนประกอบในส่วนของโครงนอกทั้งหมดของกันพลาเลยนะดังนั้นนะครับในเกรด เอส จี เนี่ยเราจะเห็น PS เนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับและในบางตัวที่เป็นตัวใหม่ๆนะครับจะมี KPS นะครับซึ่งเป็น PS แบบพิเศษด้วยนะทำให้กันพลา เอส จี ในรุ่นใหม่ๆเนี่ยมี PS แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหตุผลหลักนะครับที่เขาเอา PS มาทำกันพลานะก็คือความแข็งแรงนะครับแต่ว่าเบานะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือ PS เนี่ยเป็นวัสดุที่ค่อนข้างจะหล่อง่ายนะครับเวลาขึ้นเข้าไปในแม่พิมพ์แล้วสามารถให้รายละเอียดเนี่ยที่เยอะกว่าพลาสติกประเภทอื่นนะครับเรื่องนึงนะครับก็คือเราสามารถทำ PS เนี่ยให้เป็นแบบชิ้นส่วนใสได้นะครับและนอกจากนี้นะครับเม็ดสีที่เราผสมเข้าไปใน PS นะครับมันแสดงสีออกมาเนี่ยได้ค่อนข้างตรงนะครับแล้วก็ค่อนข้างสวยนะครับมากกว่าพลาสติกชนิดอื่นนะครับที่อาจจะทำให้สีมัน drop ลงหรือว่าหม่นลงนะและนอกจากนี้นะครับการผสมสีพวกสีเมทัลลิกอะไรเงี้ยมันก็สามารถเข้าได้ดีด้วยนะครับเรื่องราคานะครับก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะ PS เนี่ยมีราคาค่อนข้างถูกกว่าพลาสติกชนิดอื่นทำให้สามารถควบคุมต้นทุนของการผลิตได้ค่อนข้างดีนะครับ และสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของการ modify นะครับ PS เนี่ยมันสามารถใช้ซีเมนต์ในการละลายพลาสติกได้แล้วก็มาต่อกันได้นะครับสามารถเชื่อมกันได้ด้วยซีเมนต์นั่นแหละก็คือมันเป็นการละลายพลาสติก PS เนี่ยก่อนที่เราจะรวมหลอมรวมมันเข้าด้วยกันนะครับกับเรื่องของการทำสีนะครับคือหลักๆเลยเนี่ยพลาสติก PS เนี่ยมันจะมีพื้นผิวนะครับที่ค่อนข้างมีรูพรุนนะครับทำให้สีเกาะติดได้ค่อนข้างดีกว่าพลาสติกชนิดอื่นนะครับดังนั้นมันสามารถทำสีได้ง่ายนะครับแต่ทั้งนี้ PS ก็มีข้อเสียอยู่นะครับก็คือ PS เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยถึงแม้มันจะแข็งแรงนะครับแต่ว่ามันไม่มีความยืดหยุ่นที่เพียงพอนะเวลาที่เราเอาไปทำเป็นแบบพวกจุดหมุนพวกข้อต่ออะไรพวกนี้มันอาจจะทำให้มันแตกหักได้นะครับดังนั้นเขาเลยต้องทำเป็น KPS มาใหม่นะหรือว่าใช้เป็นพวก PE แทนนะครับในส่วนของข้อต่อนะกับอีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือที่ควรระวังเนี่ยก็คือเรื่องของการทำสีนะครับก็คือเวลาที่เราทำสีเราไม่ควรเอาทินเนอร์นะครับสัมผัสกับพื้นผิว PS โดยตรงนะเพราะว่าหลักๆเลยเนี่ย PS มันสามารถโดนทินเนอร์ละลายได้นะครับ ดังนั้นเวลาที่เราพ่นนะครับสีหรือว่าพวกแลกเกอร์ที่มีส่วนผสมของทินเนอร์นะควรจะพ่นห่างๆนะครับให้ ทินเนอร์มันละลายไปก่อนนะ เพราะว่าถ้าสมมติพวกทินเนอร์เนี่ยมันสีมันไปขังอยู่ที่พื้นผิวนะครับ มันอาจจะทำให้พลาสติกเสียหายได้ครับ ถูกกัดได้นั่นเองนะครับ และอย่างที่เล่าไปนะครับ PS เนี่ยทั้งถูกทั้งแข็งแรงนะครับ แล้วก็สามารถ modify ได้ง่ายนะ ดังนั้น วัสดุหลักในการทำกันพลาก็เลยเป็น PS นั่นเองนะครับ พลาสติก เอ บี เอส ในกันพลาคืออะไร วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับสำหรับ เอ บี เอส นะครับมาจากอะคริโลไนไตรบูทาดีอีนสไตรีนนะครับซึ่งก็จะเป็นวัสดุหลักนะครับที่เอามาทำในส่วนของโครงด้านในของตัวกันพลานั่นเองนะครับซึ่งข้อดีของตัว เอ บี เอส เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของความแข็งแรง แต่ว่ามีความยืดหยุ่นที่สูงกว่า คือมันจะมีความเหนียวกว่า PS ธรรมดา ดังนั้นนะครับมันจึงเหมาะมาทำเป็นโครงในนะครับมีความแข็งแรงมีความยืดหยุ่นนะครับทนต่อแรงกระทำนะครับได้ดีกว่าพลาสติก PS นั่นเอง แล้วทำไมเขาถึงไม่เอา เอ บี เอส เนี่ยมาแทน PS นะทั้งที่มันแข็งแกร่งกว่านะ หลักๆเลยเนี่ยก็คือต้นทุนมันสูงกว่านะครับ อย่างที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของรายละเอียดนะตัว เอ บี เอส เนี่ยมันหล่อออกมาแล้วเนี่ยมันได้รายละเอียดต่ำกว่า PS นะครับ ดังนั้นมันเลยเหมาะสำหรับอยู่โครงด้านในมากกว่านะ และนอกจากนี้นะครับเม็ดสีเนี่ยเวลาที่เราเอาไปหลอมรวมกับ เอ บี เอส แล้วเนี่ยความสดของสีเนี่ยมันจะ drop ลงนะครับ โดยเฉพาะสีโทนสว่างนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเลยไม่เหมาะสำหรับการเอามาเป็นเกราะหรือว่าเป็นส่วนที่โชว์นะและสุดท้ายนะครับพื้นผิวพลาสติก เอ บี เอส เนี่ยค่อนข้างจะลื่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยทำสีเลยค่อนข้างยากนะครับจำเป็นที่จะต้องมีรองพื้นดีๆก่อนนะครับ ถึงจะทำสีพวก เอ บี เอส ได้นะครับ และมีเรื่องที่ควรรู้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือพลาสติก เอ บี เอส เนี่ยไม่สามารถละลายด้วยซีเมนต์ได้นะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำพลาสติก เอ บี เอส หักนะครับ เราควรใช้กาวร้อนหรือกาวช้าง หรือกาวที่มันมีส่วนผสมของอะคริลิกนะครับติดแทนนะครับ เพราะว่าตัวซีเมนต์ไม่สามารถละลาย เอ บี เอส เนี่ยแล้วก็ประสานกันได้นะครับสำหรับ เอ บี เอส นะครับส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเจอในกันพลา เอ็ม จี ขึ้นไปนะครับ เอ็ม จี อาร์ จี พวกนี้นะครับก็มักจะมี เอ บี เอส นะครับเป็นส่วนประกอบในส่วนของโครงในนั่นเองนะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับมีประสบการณ์กับพลาสติก เอ บี เอส ยังไงบ้างนะก็เอามาแชร์กันได้นะครับ พี อี พลาสติกที่ทำให้กันพลาเนี่ยสามารถขยับได้วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับ พี อี นะครับมาจากโพลีเอทิลีนนะครับก็เป็นพลาสติกอย่างหนึ่งเนาะผมยิงทำเป็นพวกขวดน้ำเป็นพวกถุงพลาสติกอะไรพวกนี้นะครับแต่สำหรับตัวกันพลาเนี่ยเราจะเห็นว่าพลาสติก พี อี เนี่ยมันจะอยู่ในแผง พี ซี นะครับหรือว่า Polycap นั่นเองนะครับซึ่ง cap เนี่ยมาจากคำว่าปลอกนะครับซึ่งมันก็เหมือนกับว่าการเอาปลอกเนี่ยไปหุ้มอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างนี้นะครับโดยที่ พี อี ในกันพลานะครับเราจะรู้สึกว่ามันจะนุ่มๆหยุ่นๆคล้ายๆกับยางนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับในกันพลาเนี่ยเราเอามาเป็นชิ้นส่วนสำหรับข้อต่อนะครับหลักๆเลยเนี่ยก็คือ พี อี เนี่ยมันมีคุณสมบัติในการรองรับแรงกระแทกได้ดีนะครับและมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นครับก็เลยเอามาทำเป็นพวกข้อต่อบานพับนั่นเอง นอกจากนี้นะครับพื้นผิวของ พี อี เนี่ยค่อนข้างจะลื่นนะดังนั้นเขาก็เลยทำชิ้นส่วนของบอลจอยนะครับมันสามารถทำให้ ขยับเขยื้อนได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือมันสามารถหดได้ด้วยนะครับ คือเวลามันหดแล้วเนี่ยมันจะทำให้สามารถล็อกพวก ball joint เนี่ยได้พอดีด้วยนะ แต่ทั้งนี้ พี อี ก็มีข้อเสีย มากเหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ พี อี เนี่ยมันเสื่อมสภาพเร็วกว่าพลาสติกชนิดอื่นนะ จะเห็นได้เลยว่าเวลาข้อต่อเนี่ยเราขยับไปเยอะๆนะครับ พี อี มันจะเริ่มรับน้ำหนักไม่ไหวเนาะทำให้พวกแบบอ่อนแรงแขนขาตกนะครับอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คือบางทีเราก็เห็นว่า พี อี เนี่ยมันแตกหรือว่าเสียรูปนะครับเร็วกว่าพลาสติกอื่นๆนั่นเองนะครับหลังๆมาเนี่ย Bandai ครับก็เลยเลิกใช้พลาสติก พี อี ในการทำ Polycap แล้วนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็น KPS แทนนะครับ ซึ่งเป็น PS แบบพิเศษนะครับ ซึ่งผมจะเล่าในคลิปถัดไปครับ สำหรับพลาสติก พี อี นะครับไม่สามารถเชื่อมกันด้วยกาวได้นะครับ ดังนั้นถ้า พี อี พังแล้วเนี่ยอาจจะต้องใช้กาวตาช้างติดไปเลยนะครับ หรือว่าก็เปลี่ยนใหม่ทั้งชิ้นไปเลยนะครับ เพราะว่าพลาสติก พี อี เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีอะไหล่หาได้ค่อนข้างง่ายนะครับ และมีอีกสองข้อนะครับที่ควรระวังเนี่ยก็คือ พี อี เนี่ยมีความเหนียวค่อนข้างมากนะครับ ทั้งนั้นนะครับ ถ้าสมมติใช้คีมตัดไม่ดีนะครับ คีมอาจจะบิ่นหรือหักได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือพื้นผิวของ พี อี เนี่ยค่อนข้างลื่นนะครับ ดังนั้นจะทำสีไม่ติดนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีประสบการณ์ดีไม่ดีกับพลาสติก พี อี หรือพวกแผง Polycap ยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับพลาสติก พี พี หนึ่งในความพยายามพัฒนาข้อต่อในกันพลาของ Bandai วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับสำหรับพลาสติก พี พี นะครับมาจากโพลีโพรพิลีนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย พี พี เนี่ยมันเป็นขั้นกว่าของ พี อี นะครับ ก็คือเป็นพลาสติกเนี่ยที่แข็งแรงแล้วก็รับแรงกระแทกได้ดีนะครับ ยืดหยุ่น โอเค ยืดหยุ่นอาจจะน้อยกว่า พี อี นะ แต่ทั้งนี้เนี่ยมันมีความเหนียวมากกว่า พี อี นะครับ แล้วก็คงรูปได้ดีกว่า พี อี นะ Bandai เอา พี พี นะครับมาใช้เช่นเดียวกับ พี อี เลยก็คือเอามาใช้ในส่วนของข้อต่อนะครับ และส่วนที่เขาเอามาใช้มากที่สุดเนี่ยก็คือในการทำ Advanced เอ็ม เอส Joint ของกันพลาในเกรด อาร์ จี นั่นเองนะครับอธิบาย Advanced เอ็ม เอส Joint นิดนึงนะ มันคือเป็นโครงในสำเร็จนะครับ ที่เราสามารถตัดออกมาแล้วเนี่ย สามารถขยับเขยื้อนได้ทันทีเลยนะ ซึ่งเป็นการหล่อพลาสติกสองอย่างเข้ามาใน โครงเดียวกันนะ นั่นก็คือ เอ บี เอส กับตัว พี พี นี่เองนะครับ เอ บี เอส จะเป็นส่วนที่เป็นสีดำๆแข็งๆแล้วก็ พี พี เนี่ยมันจะออกสีเทาๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะอยู่ในส่วนของปลาย แล้วก็ส่วนที่เป็นจุดขยับข้อต่อต่างๆนะครับ โมเลกุลของ เอ บี เอส กับโมเลกุลของ พี พี เนี่ยมันไม่ทำปฏิกิริยากันครับ ดังนั้นเวลาหล่อเอามาใส่พร้อมกันแล้วเนี่ยมันสามารถแนบสนิทกันได้โดยที่มันไม่ติดกัน และนอกจากนี้นะครับ พี พี เนี่ยก็อาจจะใช้ในชิ้นส่วนที่เป็นส่วนท่อต่างๆครับที่สามารถดัดโค้งงอได้นั่นเองนะครับ ส่วนที่แบบว่า เช่นท่อพลังงานอย่างเงี้ยที่เวลาที่เราต่อเข้าไปแล้วเนี่ยเวลาที่เราขยับเขยื้อนหุ่นเนี่ยไอ้ท่อเนี่ยมันสามารถบิดเบี้ยวอะไรอย่างงี้ได้นะครับแต่ทั้งนี้นะครับ Advanced เอ็ม เอส Joint เนี่ยก็ มีข้อเสียค่อนข้างเยอะนะครับหลักๆเลยเนี่ยก็คือ Advanced เอ็ม เอส Joint เนี่ยก็พอใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยก็เจอปัญหาเช่นเดียวกับ PE นะครับนั่นก็คืออาการอ่อนแรงนะครับตัวข้อต่อต่างๆเนี่ยมันก็เสื่อมได้ง่ายตามกาลเวลานะครับคือมันไม่ได้เสื่อมเหมือน PE อ่ะมันไม่ได้ถึงขนาดเสียรูปอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่สามารถรับน้ำหนักได้นะอีกจุดหนึ่งนะครับเราเห็นได้ว่าพลาสติก PP เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่หักนะครับแต่มันจะขาดแทนนะครับก็คือถ้าสมมติเราบิดผิดรูปอะไรเงี้ยอย่างเช่นโครง อาร์ จี ของ Unicorn นะครับถ้าสมมติคุณบิดแบบผิดท่าหรือว่าบิดโดยที่มันลื่นไม่พอเนี่ยมันทำให้พลาสติกมันขาดได้นะครับคือมันขาดอ่ะมันไม่ได้หักอ่ะดังนั้นนะครับหลังๆมาเนี่ยกันพลาในเกรด อาร์ จี ใหม่ๆก็เลยไม่มี Advanced เอ็ม เอส Joint นะครับแล้วก็ไปใช้ KPS แทนทั้งหมดเลยจุดสังเกตของพลาสติก PP นะครับก็คล้ายๆกันกับ ABS ครับก็คือพื้นผิวค่อนข้างลื่นนะครับไม่ทำปฏิกิริยาเคมีดังนั้นก็จะทาสีติดได้ยากมากนะครับแล้วก็ไม่สามารถใช้กาวซีเมนต์นะครับในการเชื่อมได้นะครับเพราะว่าเป็นพลาสติกคนละชนิดกันเนาะดังนั้นก็อาจจะต้องใช้กาวช้างนะครับส่วนใหญ่แล้ว PP เนี่ยมันเป็นชิ้นส่วนข้อต่อด้วยดังนั้นนะครับเวลาที่จะยึดพลาสติก PP เข้าด้วยกันเนี่ยก็ควรใส่แกนยึดไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าสมมติเอา PP มาติดกาวเฉยๆเนี่ยส่วนที่เป็นจุดขยับเนี่ยมันก็หักซ้ำได้นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีประสบการณ์กับโครง Advanced เอ็ม เอส Joint ยังไงบ้างนะครับแล้วเคยทำพลาสติก PP หักบ้างไหมนะก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับพลาสติก KPS คืออะไรแล้วทำไม bandai ถึงพยายามเปลี่ยนมาใช้วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ KPS มาจากเคียวกะโพลีไซรีนครับเคียวกะแปลว่า reinforce นะครับหรือว่าเสริมแรงนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นโพลีไซรีนขั้นพัฒนานะครับก็คือเสริมแรงมันให้มันรับแรงกระแทกได้เยอะขึ้นนะครับซึ่ง KPS เนี่ยมันมีข้อดีของ PS มาแทบทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความแข็งแรงราคาหล่อแล้วออกมาเนี่ย detail ออกมาสวยงามทำสีง่ายซ่อมแซมได้ง่ายอย่างนี้แต่ข้อดีอ่ะที่ทำให้มันดีกว่า PS ธรรมดาเนี่ยคือจะมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความเหนียวมากกว่า PS ธรรมดานะครับทำให้มันสามารถรับแรงได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับจะเห็นได้ว่ากันพลา เอส จี และ อาร์ จี ตัวใหม่ๆนะครับก็จะใช้ KPS มาเป็นโครงในแล้วก็เป็นส่วนของข้อต่อแทน KPS เนี่ยเริ่มใช้ในกันพลานะครับในปี สองพันสิบเจ็ดนะจากข้อมูลที่ผมหามานะครับตัวแรกที่ใช้เนี่ยก็คือจะเป็น อาร์ จี Unicorn Gundam นะครับสำหรับ KPS นะครับในใบต่อเนี่ยเขาจะเขียนว่า PS ธรรมดานะครับคือเราจะรู้ว่าอันไหนเป็น KPS เนี่ยอาจจะต้องไปหาข้อมูลเชิงลึกเองนะแต่เวลาเราสัมผัสเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยนะว่าตัวไหนอ่ะเป็น PS ธรรมดาตัวไหนเป็น KPS นะครับเพราะว่าความนุ่มนะครับมันจะแตกต่างกันอยู่นะแต่ทั้งนี้นะครับหลายๆคนก็ยังมองว่า KPS เนี่ยมันมีข้อเสียข้อค่อนข้างเยอะนะโอเคว่ามันแข็งแรงโอเคว่ามันยืดหยุ่นนะครับแต่ว่ามันมีความยืดหยุ่นแล้วก็รับแรงกระแทกเนี่ยได้น้อยกว่า PE นะครับ คือ KPS เนี่ยมันอาจจะเหมาะสำหรับโมเดลเนี่ยที่แบบว่าจัดท่าเราตั้งไว้นานๆนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับถ้าหากเราเป็นคนที่แบบว่าเล่นแล้วก็ขยับบ่อยๆนะ KPS เนี่ยมันมีแรงเสียดทานมากกว่า PE นะคือถ้าตัวไหนเนี่ยที่มันขยับบ่อยๆเนี่ยอาจจะมีการสึกหรอได้ง่ายกว่า PE ด้วยซ้ำนะครับ แล้วคุณล่ะครับมีประสบการณ์กับ KPS ยังไงบ้างนะครับ ก็เอามาแชร์กันได้นะครับ POM พลาสติกที่น่าจะดีที่สุดแต่ว่า Bandai ไม่เลือกใช้ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับสำหรับ POM นะครับมาจาก Polyoxymethylene นะครับก็เป็นพลาสติกพรีเมียมชนิดหนึ่งนะปกติแล้วเนี่ยใช้ในอุตสาหกรรมรถยนต์อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าข้อดีหลักๆของ POM เนี่ยก็คือเรื่องของความแข็งแรงทนทาน โดยที่น้ำหนักเบากว่าโลหะนะครับซึ่งเราจะเห็น POM เนี่ยในโมเดลของโคโตบุคิยะในบางลายนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลายพรีเมียมนะในลายของกันพลาเนี่ยอาจจะเห็นในลายของ High Resolution นั่นเองนะครับก็เป็นชิ้นส่วนของโครงสำเร็จที่ทำมานะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับปกติแล้วก็เอามาทำเป็นโครงในนะครับแล้วก็เป็นชิ้นส่วนที่เอาไว้ขยับได้นะครับเพราะว่า POM เนี่ยมีแรงเสียดสีค่อนข้างต่ำนะครับทนแรงเสียดสีค่อนข้างดีนะครับทำให้โมเดลที่ออกมาเนี่ยจะค่อนข้างแข็งแรงนะครับแต่ทั้งนี้นะครับข้อเสียหลักๆของ POM เนี่ยก็คือเรื่องของราคานั่นเองครับ POM เนี่ยราคาสูงกว่าพลาสติกทั่วไปเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า เท่านะซึ่งถ้าหากกันพลานะครับเอา POM มาทำเนี่ยราคาของกันพลาอาจจะสูงขึ้นกว่าเดิม สามถึงสี่ เท่าเลย และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เรามักจะเห็นกันเนี่ยก็คือ POM อ่ะมักจะเป็นชิ้นส่วนที่ทำแยกออกมาเลยนะครับไม่ใช่เป็นชิ้นส่วนที่อยู่ในบนแผง runner นะหลักๆเลยเนี่ยก็คือมันตัดยากเหนียวแล้วก็ มันแข็งแรงเกินไปนั่นเองครับไม่เหมาะสำหรับเอามาทำแบบ ดี ไอ วาย หรือว่ามาตัดเองนั่นเอง ดังนั้นนะครับเราบางทีเราเห็น POM เนี่ยในกันพลาในเกรดอื่นๆนะซึ่งมักจะเป็นชิ้นส่วนเสริมเฉยๆนะแล้วก็เป็นชิ้นส่วนสำเร็จออกมาให้แล้วคือพร้อมประกอบเลยนะครับเพราะว่ามันตัดออกจากแผงยากนั่นเอง POM นะครับถึงแม้จะเป็นวัสดุที่ดีแค่ไหนนะแต่ว่าด้วยราคาที่สูงขนาดนี้นะก็อาจจะทำให้ไม่สามารถเข้าถึงทุกคนได้นะครับซึ่งอาจจะขัด กับ ทิศทางของ Bandai นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับพลาสติก POM นะก็เอามาแชร์กันได้นะครับ